เป็นกำลังใจให้พี่ไก่นะคะวงเล็บส่วนตัวไม่ชอบนางเอกคนก็ควรเข้าใจผู้ผลิตผู้จัดที่เขาทำละครมาแต่เพิ่งจะออกอากาศแนะนำให้คนที่ไม่ชอบนางเอกให้ปิดตาฟังเสียงค่ะจบค่ะ สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมบันรถเจ๊ไก่ วรายุฑโดนด้วยคนไม่ดูบ่วงนฤมิตเหตุแมทเป็นนางเอกข่าวนี้นะครับมีที่มาจากข่าวสดนะครับผมซึ่งลิงก์ข่าวอยู่ด้านล่างตรงรายละเอียดที่มานะครับผมแต่ก่อนจะไปฟังข่าวกันนั้นก็ช่วยกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อให้กำลังใจผมในการทำคลิปด้วยนะครับมาฟังข่าวกันเลย เรียกว่าแค่มีข่าวว่าละครเรื่องบ่วงนฤมิตจะลงออนแอร์ก็เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์จากคนดูอย่างชัดเจนว่าไม่อยากจะดูละครเรื่องนี้เพราะว่ามีแมท ภีรนีย์เล่นเป็นนางเอกล่าสุดเจ๊ไก่ วรายุฑได้โพสต์ใน IG ของตนเองเชิญชวนให้แฟนๆมาดูละครเรื่องบ่วงนฤมิตแต่ก็มีแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ไปในทิศทางเดียวกันว่าไม่ขอดูละครเรื่องนี้เพราะว่าไม่ชอบนางเอกบ้างก็บอกว่ารักและชื่นชอบงานของคุณไก่ติดตามมานานมากๆนางเอกของเรื่องนี้ในชีวิตจริงขาดภาพลักษณ์ที่ดีให้กับเยาวชนและรุ่นน้องๆไม่ส่งเสริมด้านคุณธรรมจริยธรรมด้วยแต่ยังรักและติดตามดูงานของคุณไก่เหมือนเดิมค่ะเปลี่ยนนางเอกค่ะถึงจะดูรักค่ะพี่ไก่ตามละครพี่ไก่มาทุกเรื่องค่ะแต่เรื่องนี้ขอเว้นไว้นะคะเสียดายมากปกติเป็นคนติดตามละครพี่ไก่มาตลอดเรื่องนี้ขอบายค่ะมีอีกหลายคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์และยืนยันว่าจะดูละครเรื่องนี้ต่อไปอาทิพี่ไก่ละครสนุกมากค่ะใครจะดราม่านางเอกยังไงก็เชิญอยากให้พี่ไก่รู้ว่ายังมีคนที่สนใจดูผลงานมากกว่าเรื่องส่วนตัวของดารานะคะละครสนุกนักแสดงเล่นดีทุกคนเป็นกำลังใจให้คุณไก่ค่ะ เป็นกำลังใจให้และติดตามผลงานพี่ไก่เสมอค่ะเป็นกำลังใจให้พี่ไก่นะคะวงเล็บส่วนตัวไม่ชอบนางเอกคนก็ควรเข้าใจผู้ผลิตผู้จัดที่เขาทำละครมาแต่เพิ่งจะออกอากาศแนะนำให้คนที่ไม่ชอบนางเอกให้ปิดตาฟังเสียงค่ะจบค่ะละครดีมากค่ะหนูดูที่ผลงานและการแสดงค่ะใครไม่ดูหนูดูค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ ซึ่งผู้จัดคนเก่งก็ได้เข้ามาตอบคอมเมนต์ว่าไก่ขอขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ไก่ทั้งที่ดูและไม่ดูอย่างไรไก่ก็ขอขอบคุณแฟนๆละครของไก่ที่ติดตามมาตลอดในข่าวนะครับก็ยังบอกว่าและไม่แน่ใจเพราะว่ากระแสต่อต้านนางเอกของผู้ชมที่รุนแรงหรือเปล่าทำให้ช่อง3นั้นได้ตัดละครเรื่องบ่วงนฤมิตจาก13ตอนให้เหลือเพียง9ตอนเท่านั้น และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวในคลิปนี้นะครับเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันมาด้วยนะครับผมวันนี้ครับผมบันรดก็หมดเวลาลงแล้วและอย่าลืมกดไลค์กดติดตามรวมทั้งกดรูปกระดิ่งข้างๆเพื่อรับการแจ้งเตือนทุกๆครั้งที่มีคลิปใหม่ๆคุณจะได้ไม่พลาดคลิปของบันรดนะครับวันนี้ผมบันรดลาไปก่อนสวัสดีครับผม อย่าลืมคอมเมนต์ทักทายเพื่อนๆด้วยนะครับ